คุณเชื่อเรื่องตำนานผีเฝ้ารากมะม่วงหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ เรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประสบการณ์จริงจากผู้เล่าอีกหนึ่งเรื่อง เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตอนสมัยยังเด็ก เป็นเรื่องสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นและเหตุการณ์ที่ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่พวกผมเจอในตอนนั้นมันเป็นอะไรกันแน่ ขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ตอนนั้นผมยังอายุได้ประมาณ 12 ปีพอดี ซึ่งพ.ศ.ในตอนนั้นน่าจะประมาณปีพ.ศ. 2540 ซึ่งในตอนนั้นยุคสมัยก็ยังไม่เจริญเหมือนทุกวันนี้ มือถืออะไรก็ยังไม่มีเลย พวกผมในแก๊งตอนนั้นเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนที่สนิทกันจริงๆก็จะมีประมาณ 4-5 คน ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา ช่วงเวลาวันหยุดเรียนก็จะมักพากันไปออกหากิน หรือหาอะไรที่มันขายได้เพื่อมาแลกเป็นเงิน ซึ่งขายได้ครั้งละบาทถึง2 บาทเอง ซึ่งในสมัยนั้นเงินบาท2 บาทเราก็ว่าเยอะแล้ว ของในช่วงเวลานั้นก็ไม่แพง บางครั้งพวกเราก็ออกไปกันตั้งแต่เช้าตี 4ถึงตี 5ก็มีแล้วแต่ช่วงฤดูกาลที่มีผลผลิตออก ซึ่งของที่ว่านั้นคือดอกแคต้องเก็บแต่เช้า ถ้าผู้ฟังคนไหนที่เกิดช่วงเวลานั้นและอายุรุ่นราวคราวเดียวกับผู้เล่าก็น่าจะรู้ดี ช่วงเวลาวัยนั้นเป็นอะไรที่สนุกมาก บางครั้งพวกเราเลิกเรียนมา เราก็นัดกันไปหาจับกบจับเขียดตัวเล็กๆ คนแถวบ้านผมเขาเรียกเขียดทรายกัน และช่วงที่เกิดเป็นเรื่องราวที่พวกผมได้วิ่งเพ่นป่าราบนั้น มันเป็นช่วงเวลาตี 5วันนั้นจำได้ว่ามันเป็นเช้าตรู่ของวันเสาร์ เพราะพวกเราทั้ง4คนนัดกันก่อนตื่นเพื่อที่จะไปเก็บมะม่วงสุก ตอนนั้นจะเป็นหน้าของมะม่วงพอดี ในกลุ่มที่นัดกันไปในวันนั้นที่สนิทกันมากจะมีผมและเพื่อนชายอีกหนึ่งและอีก2คนเป็นเพื่อนผู้หญิง ผมจะเป็นคนตื่นก่อนคนอื่นเสมอทุกครั้ง ครั้งนี้ก็เหมือนกัน วันนั้นผมตื่นตี 4กว่าๆและได้เดินไปปลุกเพื่อนอีก3คน คนแรกเพื่อนหญิง ชื่อลิน คนนี้ไปปลุกลูกตื่นง่ายหน่อย ส่วนเพื่อนคนที่ปลุกคนที่สองนี้ คนนี้จะตื่นยากมากเป็นพิเศษ ผู้หญิงเหมือนกัน คนนี้น่าจะไม่ค่อยเอาการเอางานเท่าไหร่ ที่ไปด้วยก็เพราะอยากไปแค่สนุกเท่านั้น เพื่อนคนนี้ชื่อพิมพ์ แต่ปัจจุบันนางไปได้ดีกว่าเพื่อนทุกคน เพราะไปได้ผัวชาวต่างชาติ และที่เหลืออีก2คนเป็นเพื่อนผู้ชาย กว่าจะไปปลุกกันมาครบทุกคนก็ปาเข้าไปจะตี 5แล้ว เราจึงพากันเดินไปยังจุดมุ่งหมายที่เราจะไปกัน นั่นก็คือต้นมะม่วง ซึ่งต้นมะม่วงต้นนี้จะมีเจ้าของอยู่ และเจ้าของเขาเป็นคนขี้เหนียวมาก และไม่อนุญาตให้ใครมาเก็บมะม่วงต้นนี้ของเขาเลย แม้แต่มะม่วงที่สุกที่มันหล่นลงมาที่พื้น แกยังไม่ให้ใครเก็บมาเลย ดังนั้นพวกเราจึงแอบมาเก็บตามประสาเด็กๆต่างจังหวัดกัน พอใกล้จะไปถึงต้นมะม่วงต้นนั้น พวกผมก็ต่างวิ่งแข่งกันที่จะไปถึงต้นมะม่วงต้นนั้นก่อน เพราะใครถึงก่อนก็จะได้มะม่วงเยอะ แล้วก็จะมาล้อกันว่าใครได้น้อยกว่า พอวิ่งไปถึงก็เห็นมะม่วงสุกหล่นเต็มพื้นดิน เต็มไปหมดเลย พวกผมต่างก็ต่างคนต่างแย่งกันรีบเก็บมะม่วงนั้น ในช่วงที่ตอนนั้นกำลังเก็บกันสนุกอยู่นั้น ผมกับเพื่อนๆของผมก็ได้ยินเสียงดังแกกแกกแกกจากข้างบนต้นมะม่วงต้นนั้น นั่นก็คือเสียงใบไม้ที่กำลังโดนอะไรสักอย่างเสียดสีหล่นลงมา พอไม่นานสิ้นเสียงแกรกๆนั้น ไม่กี่วินาทีก็ได้ยินเสียงตุบ เหมือนเสียงอะไรสักอย่างกระแทกลงพื้นดิน พวกเราจึงมองตามเสียงนั้นไปพร้อมๆกัน โดยที่ไม่ได้นัดหมายกันมาก่อนเลย ภาพที่เห็นในตอนนั้นมันเป็นลูกกลมๆสีดำๆมองเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ เพราะตอนนั้นมันยังไม่สว่างยังมืดอยู่ เพราะตอนนั้นเพิ่งจะตี 5เอง พวกเราได้แต่ยืนมองหน้ากันไปมาทั้งสี่คน แต่ก็ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากถามกันเลยในตอนนั้น และคนที่เอ่ยปากเป็นคนแรกคือเจ้าพิมพ์ มันพูดขึ้นมาว่า นี่เราคงโดนเข้าให้แล้วเราสามคนที่เหลือก็พูดขึ้นมาพร้อมกันว่ามึงปากเสียอีพิมพ์แล้วเราทั้งสี่คนจึงค่อยๆเดินกันเข้าไปดูอย่างเบาๆและช้าๆผมคิดในใจไว้แล้วว่าคงไม่ใช่ลูกมะม่วงอย่างแน่นอนเพราะลูกมะม่วงไม่ลูกใหญ่ขนาดนี้ ในขณะนั้นเราเดินไป 2-3 ก้าว ใกล้จะถึงมองไปยังสิ่งนั้นมันเป็นคล้ายๆเส้นผมเหมือนคนนอนหันหลังแต่มีแต่หัวเท่านั้น เมื่อเห็นดังนั้นเพื่อนผู้หญิงทั้งสองคนลินกับพิมพ์ก็กระโดดมาเกาะแขนของพวกผู้ชายเพราะมันไม่กลัวนักพวกผู้ชายแต่ที่ช็อกไปกว่านั้นสิ่งที่คล้ายๆหัวของคนก็กิ้งพลิกอีกฝั่งเข้ามาหาพวกเรา สิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือมันเป็นใบหน้าของคนแล้วใบหน้านั้นก็แสยะยิ้มให้พวกเราทั้งสี่คน เป็นใบหน้าของผู้ชายที่น่ากลัวมาก พวกเราเห็นดังนั้นก็ต่างคนต่างวิ่งกันไปทางเดียวกันบ้างก็วิ่งชนล้มก็มีและสิ่งของอะไรขวางหน้าตอนนั้นไม่รู้วิ่งกระโดดข้ามไปได้หมดไม่ว่าจะสูงสักเพียงใดเป็นลวดหนามที่เจ้าของสวนล้อมไว้พวกเราก็กระโดดข้ามมาได้ยังไงก็ไม่รู้ มารู้ตัวอีกทีพวกผมก็วิ่งมาถึงหน้าบ้านของผมแล้วพวกเราจึงมาคุยกันเมากันต่อว่าน่าจะเป็นผีแน่ๆเพราะพ่อของลินเคยเล่าให้ฟังว่าที่แถวนั้นมันเคยมีคนเจอเยอะแล้ว บางทีที่มีคนเขาจะไปนาและเมื่อเดินผ่านต้นไม้ต้นนั้น ตอนเช้าตู่สลัวสลัว อยู่ๆกิ่งไม้ต้นนั้นก็สั่นเหมือนมีคนขึ้นไปขยมให้มันสั่น แต่สั่นไม่หมดทั้งต้นสั่นแค่กิ่งไม้กิ่งเดียวเท่านั้น บ้างก็มีเสียงฮือฮือดังมาจากข้างบนต้นไม้ต้นนั้น ถึงไม่มีใครกล้าไปเก็บผลมะม่วงต้นนั้นเลย มีแต่พวกเรานี่แหละที่ซนจนได้เรื่อง ได้เจอดีจนวิ่งกันป่าราบ ปัจจุบันต้นไม้ต้นนั้นยังยืนต้นให้เห็นอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามีใครได้เจอดีเหมือนกับพวกเราอีกหรือเปล่า และนี่ก็เป็นเรื่องราววีรกรรมในตอนเด็กของผมกับเพื่อนๆตอนยังเด็ก และท่านผู้ฟังที่ฟังเรื่องนี้อยู่ มีเรื่องราวเรื่องเล่าในตอนเด็กแบบนี้ไหม หากชอบเรื่องราวลี้ลับหลอนๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งและก็กดแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆแบบนี้